สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Roblox นะครับ โดย map ที่ผมเล่นก็คือ Voxblade นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการจับมือเล่นเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นยังไงเล่นยังไงนะครับ อันดับแรกเราก็มาสร้างตัวละครก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแต่งตัวตามใจชอบได้เลยนะครับ ผมจะเป็น นี่แล้วกัน <laughs> แต่งหน้าก่อน แต่งหน้าแต่งตา อืมยิ้มแย้มเข้าหน่อย โอเคนะครับ โดยเผ่าของเกมนี้เนี่ยจะมีเผ่าฟรีนะครับ แล้วก็เผ่าที่ ต้องเติม game pass นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ความสามารถของเผ่านะครับ เผ่ามนุษย์ เมื่อเลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ที่ได้รับเนี่ยรวมทั้งไม่ว่าจะเป็น damage เวทหรือกายภาพก็นับเป็น damage ทั้งหมดเลยนะครับ ครึ่งออกนะครับ ครึ่งออก จะได้รับเจาะเกราะ สิบ หน่วยทุกการโจมตีนะครับ เอลนะครับ เอล ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ rune cooldown นะครับ เกมนี้เนี่ยจะมี rune ที่เป็นการใช้ skill อยู่นะครับ ก็จะลด cooldown ในส่วนของตรงนั้นนะครับ โดยเผ่าเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สร้างแล้วเราต้องคิดให้ดีนะครับว่าเราจะใช้ประโยชน์จากเผ่าอะไร Dark Elf นะครับ ทุกการโจมตีเนี่ยจะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะติด debuff นะครับ ทุกการโจมตีจะติด debuff debuff เนี่ยก็คือติดพิษ ติดไฟอะไรประมาณนั้นครับ แนะนำให้ใช้กับสายที่ตีเร็วๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีดนะครับ ต่อไปก็เลือดมังกรนะครับ เลือดมังกรเนี่ยก็จะได้รับ ค่าต้านเวท ศูนย์จุดห้า หน่วย แล้วก็ต้านกายภาพ ศูนย์จุดห้า หน่วยนะครับ แล้วก็กัน ร้อนกันหนาวนะครับ คือเกมนี้เนี่ยจะมี โซนทะเลทราย โซนทะเลทรายเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่เสื้อกันความร้อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเลือดเราจะลดค่อนข้างเร็วนะครับ ส่วนโซนหิมะเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ โดยถ้าสมมุติว่าเราเป็นเผ่านี้เนี่ยก็จะมีค่า ลดต้านทานความร้อนความหนาวอยู่นะครับ ก็จะทำให้เลือดเราลดช้ากว่าเดิมนะ ต่อไปก็ออกนะครับ ออกเนี่ยจะเป็น game pass นะครับ ทุกๆการใช้ skill ของอาวุธนะครับ การใช้ skill ของอาวุธเนี่ยจะได้รับการเจาะเกราะ สิบ หน่วย แล้วก็เพิ่ม damage ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็ได้ buff ด้วยนะครับ หลังจากเราใช้ skill นะ แล้วก็เผ่า ไอ เอล นะครับ ลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown ของการใช้ skill นะครับ ทุกๆอาวุธเนี่ยจะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ เช่นผมเล่นดาบ ธาตุน้ำก็จะเป็น skill ที่มีของธาตุน้ำ ถ้าผมเล่นดาบ คือเกมนี้เนี่ยจะมีธาตุเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับ ต่อไปก็เผาต้นไม้นะครับ โดน damage ไฟแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลด damage กายภาพ ศูนย์จุดห้า ฮิวเลือดเวลาเราโดนแสงอาทิตย์นะครับ ก็เป็นต้นไม้แนวแนวสังเคราะห์แสง ต่อไปก็เผ่าคิซุเนะนะครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นปีศาจไม่ก็พวก สัตว์อะไรประมาณนั้นนะ ผมไม่มั่นใจ ก็โดดสูงขึ้น สอง หน่วย วิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับความเร็วโจมตี ศูนย์จุดหนึ่ง ความเร็วโจมตีก็คือจะตีเร็วขึ้นนะครับ โดยผมจะเล่นเป็นเลือดมังกรนะครับ โดยเริ่มเล่นตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆก็จะเกิดตรงนี้นะครับ ก็กดตัว M ตั้งค่านะครับ ผมแนะนำให้ปิด จอสั่นออกไปนะครับ แล้วก็เพลงจะเปิดไม่เปิดก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ต่อไประบบ trade trade เนี่ยสามารถ trade ได้ตอนเลเวลสิบห้านะครับ shop shop ก็คือซื้อของแต่งตัวนะครับ แล้วก็ donate ส่วนนี้ก็คือการซื้ออีเวนต์นะครับ อีเวนต์เกมเนี่ยก็จะมี Harvest Moon Harvest Moon ก็คือ มันจะเป็นคืนที่พระจันทร์เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอ่าใส่หมวกลูฟี่นะครับ เวลาเราตีแล้ว drop ของเนี่ยจะ drop เป็น สอง ชิ้น แล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เป็นคูณสอง ส่วน Blood Moon เนี่ยก็คือพระจันทร์เป็นสีแดงนะครับ Blood Moon จะทำให้ monster เนี่ยคลั่ง แล้วก็โจมตีแรงขึ้น เลือดเยอะขึ้น โอกาส drop ของมากขึ้น แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี กับเงินเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ Void นะครับ พระจันทร์เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง แล้วก็ map จะมืด เวลา Void เนี่ยจะมี monster ที่เป็น corrupt เกิดนะครับ monster อ่า monster corrupt เนี่ยเวลาเราโจมตีแล้วเราฆ่ามันได้เนี่ย monster corrupt จะ drop เป็น bile นะครับ bile เอาไว้ใช้ craft ของหรือ ลงดันพิเศษต่างๆนะครับสำหรับการเจาะลึกก็หลังจากคลิปนี้นะครับ ส่วน monster corrupt เนี่ยจะโหดกว่าปกตินะครับ โอเค เริ่มมาตอนแรกเนี่ยเราไม่สามารถออกได้นะครับ เราให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้เลย หลังจากคุยเสร็จเนี่ยเขาจะให้ quest เรามานะครับ โอเค พอเริ่มต้นเนี่ยก็เพื่อนๆออกมาใช่ไหมครับ ก็จะมี quest ให้ไปส่งนะครับ ถ้ามี เอ็น พี ซี มีชื่อสีฟ้าเนี่ยก็คือสามารถรับ quest ได้นะครับ แล้วก็คุยแล้วก็รับ quest เลย โดยเมืองแรกเนี่ยก็ทำตามผมเลยนะครับ จะมี quest ตรงนี้หนึ่งอัน เราจะค่อยๆไล่การเล่นนะครับ ก็มาคุยกับกระต่ายตัวนี้ ต่อมาก็มาคุยกับ คนนี้นะครับ quest ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ผมก็จะให้ทำ quest นี้ก่อนนะครับ quest นี้เนี่ยเขาจะให้ฆ่าใครสักคนนะครับ ถ้าเราฆ่าคนนี้เนี่ยเราจะได้ของนะครับ ของของเขาแล้วก็ จะได้ค่าลบนะครับ ส่วนถ้าเราฆ่าคนนี้เนี่ยเราจะได้ค่าความดีแต่เราจะไม่ได้ของ ส่วนผมเนี่ยจะเป็นแวมไพร์นะครับ ผมก็จะเอาค่า ค่าลบนะครับ ค่านี้ก็คือเหมือนค่าความดีนะครับ ค่าความดีเนี่ยจะใช้เวลาเราที่จะเข้ากิลด์นะครับ ถ้าอยากเป็นพวกแวมไพร์หรือโจรเนี่ยเราต้องมี ค่าความค่าความดีติดลบหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นคนเลวนั่นเองนะครับ ก็ให้เปิดช่องเก็บของใช้เลย เนี่ยผมลบห้า quest เสร็จแล้ว เดี๋ยวมันก็จะระเบิดค่าคนนี้นะครับ เราก็ได้เสื้อผ้าของเขานะครับ แล้วก็ quest กระต่ายตัวนี้ ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปรับ quest ตรงนี้อีกอ่าตรง บ้านหลังนี้นะครับ วิ่งมาก่อน โดยการเล่นเนี่ย ปุ่มก็จะมีปุ่ม F เป็นการบล็อก แนะนำให้เพื่อนๆบล็อกบ่อยๆนะครับ เพราะว่า damage ที่เราได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบตีให้ดูนะครับว่าถ้าโดนตีเวลาบล็อกเนี่ย นี่บล็อก ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าผมไม่บล็อก สี่จุดห้า มันค่อนข้างที่จะส่งผลต่อการเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆมารับ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค เราจะทำ quest ก่อนนะครับ ตอนแรกๆเนี่ย แรกๆแนะนำให้ทำ quest นะครับ เวลจะค่อนข้างขึ้นไวนะ เกมนี้เนี่ยความเก่งเนี่ยอยู่ที่เอ่อของสวมใส่นะครับ แล้วก็ พวกเผ่า แล้วก็พวกกิลนะครับ โดยเผ่าและกิลเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนตอนหลังได้นะครับณปัจจุบัน เราเลือกแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเล่นยาวนะครับ ก่อนที่จะเล่นหรือเลือกเล่นอะไรเนี่ยคิดให้ดีๆก่อนนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยจะมีการใช้หมัดด้วยนะครับ โดยหมัดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้า เผ่ามองนะครับ หรือว่าพวกหลวงพ่อนั่นเอง โดย quest ที่ผมไปรับก็คือจะให้ฆ่ากระต่ายนะครับ กระต่ายจะมีสองประเภทนะครับ ก็คือกระต่ายขาวกับเทา การโจมตีแบบคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นการโจมตีเบานะครับ แล้วก็คลิกขวาจะเป็นการโจมตีแรง โอ้ย แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะช้านะครับ ช่วงแรกๆเราก็ทำ quest ง่ายๆไปก่อนนะครับ โดยก่อนที่เพื่อนๆจะเล่นเนี่ยแนะนำให้คิดให้ดีก่อนนะครับว่า จะเล่นกิวอะไร จะเล่นเผ่าอะไร แล้วก็จะเล่นเป็นอาวุธแบบไหนนะครับ เดี๋ยวอาวุธเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่ามีอาวุธอะไรบ้าง เกมนี้ไม่มีสายนะครับ อยู่ที่การเล่นของเราเลยนะครับ ว่าเราอยากเล่นมีดดาบใหญ่หรืออะไรโดยใช้แต้ม เอส พี ในการ ปลดล็อกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นมีดเนี่ย เพื่อนๆก็จะเป็นที่ต้องอัพ มีดตั้งแต่แรกเลยนะครับ ดูสายให้ดีนะครับ เดี๋ยวรูปผมก็จะขึ้นให้ดูนะครับ โอ้ย นี่ โอเคผมเสร็จ quest แล้วนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับ quest ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรา มาที่ปักดาบนะครับ ที่ปักดาบเนี่ยสามารถ warp ได้ตอนหลังจากเราเข้ากิลนะครับ ที่ปักดาบเนี่ยเนี่ยมันจะมีเป็น ปอกดาบแล้วก็ใบมีดนะครับ เราสามารถกดอัพได้นะครับ แต่เราต้องไปดูให้ดีก่อนนะครับ ว่าจะเล่นเป็นดาบไหน ตอนนี้ผมจะไม่อัพแต้มนะครับ เพราะว่าผมจะเล่นเป็นดาบน้ำนะครับ quest นี้ก็ตอบอะไรไปก็ได้นะครับ เอ๊ะ เอา โดยการเล่นเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะหลงทางนะครับเพราะว่า quest ส่วนมากเนี่ยจะมีลูกศรบอกนะครับ เมื่อเราทำ quest หลักจนมันถึงขีดจำกัดเขาจะบอกว่าให้เราแข็งแกร่งกว่านี้นะครับโดยตอนนี้ผมเลเวลหก เขาบอกว่าให้เราเลเวลสิบ quest หลักถึงสามารถทำได้ต่อนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะมาอยู่เกาะที่เป็นผมเรียกว่า map ป่าแล้วกัน ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆเก็บเวลนะครับ โดย quest ง่ายๆเลยก็คือ quest ให้ฆ่าหมาป่านะครับโดยขึ้นมาตรงนี้นะครับ ชึบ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  โอเคนี่ไงหมาป่า แรกๆเนี่ยให้เพื่อนๆระวังตัว mage ไว้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ แม่นนะครับมันมันล็อกเป้าเลยแหละ เออเมื่อกี้หมาป่ามันจะหอนนะครับเมื่อมันหอนเนี่ยจะทำให้เราติด debuff นะครับ debuff ก็คืออ่ามันจะทำให้เราเนี่ย ทำ damage ใส่มันได้น้อยนะครับ โอเคเสื้อหมาป่าเนี่ยแรกๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ปึ๊บเข้ามา เวลกันไม่ทัน damage เนี่ย ถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ก็คือ damage เวทนะครับ สีแดงเนี่ยก็ damage ไฟส่วนสีส้มเนี่ยก็ physical โอ้ยนี่ไงที่ผมบอกว่าไม่ค่อยชอบมันตายซะ ผมได้เป็นกางเกงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบวกกางเกงก็คือ ต้านทานเวท สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือไล่เวทเร็วขึ้น แล้วก็ boost damage เวทนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูก็กดใส่ได้แล้วก็ มาอ่านตรงนี้นะครับมันจะมีบอกด้านล่างนะครับว่าแต่ละอันคืออะไร เอ๊ะมามา นี่นะครับ debuff ถ้าเรามีติด เอ่อรอบๆก็คือตอนนี้เรากำลังติด buff อยู่นะครับ ผมจะทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ โอ้ย หมาป่าเนี่ยดูดเลือดด้วยนั่นคือ monster magical นะครับโดย magical เนี่ย ถ้าเราฆ่าได้เราก็จะได้เป็นของที่แบบ แบบว่ายังไงของที่ค่อนข้างดีเลยนะครับมันจะสุ่ม status enchant นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างโหดนะครับถ้าพูดถึงแรกๆเนี่ยไอ้พวกที่แบบ เอ่อ buddy corrupt magical legend เนี่ยมันจะไม่ติด stun นะครับแนะนำให้กด คลิกขวาไปเรื่อยๆนะครับผลักมันผลักมัน ถ้าเราไปฟันเนี่ยปกติมอนมันจะติด stun นะครับแต่พวกนี้มันจะไม่สนใจ stun นะครับ แล้วมันก็ตีค่อนข้างแรง เลือดเยอะด้วย นี่คลิกขวาไปเรื่อยๆผลักมันไปเรื่อยๆ แล้วเรามีเสื้อหมาป่าด้วยนะครับ เสื้อหมาป่าก็จะ ทำให้ monster ติดสถานะเลือดไหลนะครับ ไม่คลิกขวาเลือดไหล เลือดไหล เลือดไหล อุ้ย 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 เกือบตาย เลือดเราจะหมดแล้ว เลือดมันก็จะหมดเหมือนกัน มาดิ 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 อีกสองที เอา โอเค อีกทีนึง เอ้า ไม่ตาย ตายซะ ตายซะ นี่ผมได้เป็นเสื้อ Berserking นะครับ Berserk เนี่ยก็จะบวก physical ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยผมจะให้ดู เป็นเสื้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่า enchant ไม่เหมือนนะครับ นี่ ตัวนี้บวก speed บวกอะไร แต่ Berserk เนี่ยมีข้อเสียนะครับ ตรงที่ว่า เราจะโดน damage บางอย่างเนี่ย เราจะโดนลบนะครับ ติดลบ เห็นไหม ค่ามันเยอะกว่าเยอะเลย ผมจะใส่เป็น Berserk นะครับ ผมจะได้ตีแรงขึ้น โอเค ผมจะเวลสิบแล้ว โอ้ตรงนั้นก็หมาป่า งั้น สักนิดแล้วกัน ผมไม่น่าจะตายหรอก อัดมุมไปเลยนักเวท เวแล้ว อัดมุมมันไปเลยนักเวท มันไม่มี skill ติ โอ้ย แล้วใช้บ่อยยังเลยเว้ย เมื่อกี้มันจะ อ่า เนี่ย ผมก็ได้กางเกง Berserk อีกแล้วนะครับ นี่ Berserk จริงๆ มันเป็นเวทนะครับ เวทเนี่ยเอ่อ กางเกงตัวนี้เนี่ยมันจะบวกเป็นเวทนะครับ แต่ว่ามันมี Enchant Berserk นะครับ ผมก็เลยเลือกที่เอามาใช้ก่อนนะครับ มันจะได้ตีแรงขึ้น เห็นไหม ใส่ของ Berserk ไป โดย status Enchant เนี่ย ก็จะ drop จาก monster Magician แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราฆ่าได้ แล้วก็พวกมอนพวกนี้ก็จะสุ่มมีโอกาสสุ่ม drop นะครับ ถ้าเราเจอมอน legend เนี่ย เราจะได้เป็นของ legend นะครับ โดย legend เนี่ย จะบวก เอ่อ ค่า ค่าที่มีอยู่แล้วนะครับ แบบมี speed ก็จะบวกค่า speed เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Dex อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกกันบวก status ทั้งหมดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยเราสามารถย้ายค่า status enchant ได้นะครับ ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยมีเสื้อตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมอยากใส่เสื้อตัวนี้ แล้วเสื้อตัวนี้เนี่ย เป็น status ธรรมดาไม่มี enchant แล้วผมก็มีกางเกงตัวนี้ ผมอยากเอา Berserk ของกางเกงตัวนี้ไป enchant ให้เสื้อ สามารถทำได้นะครับ แต่มีเงื่อนไขก็คือเราจำเป็นที่จะต้องตีบวกเสื้อให้เลเวลห้าก่อนนะครับ โดยการตีบวกจะใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ตีบวกเกมนี้จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เงินตีบวกไม่มีการตีแตกนะครับ ต่อไปเขาก็จะให้เราไป map ผึ้งนะครับ map ผึ้งก็เดินมาทางนี้ได้เลย เขาก็จะให้เราไปเคลียร์ Void Rift นะครับ ช่วงแรกๆ ถ้าถามว่า Void Rift โหดไหมนะครับ อืม ค่อนข้างโหดนะครับ ก็ให้เราเก็บเวล อัพดาบ อัพอะไรไปก่อน หรือถ้าเราไม่อยากทำอย่างนั้นเราก็ ขอช่วยคนในเซิร์ฟก็ได้ครับ หรือไม่ก็ให้เพื่อนแบก ตรงนี้ก็ เวลาแชทก็จะมีอีเวนต์นะครับ เหมือนตอนนี้อีเวนต์ที่มีก็เป็น อีเวนต์ปลาวาฬนะครับ อยู่ที่เกาะ เกาะเมฆนะครับ ปลาวาฬก็จะเป็นบอสครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดาบนะครับ เนี่ยผมปลดล็อกไปเลย ถ้าเราปลดล็อกพวกนี้เนี่ย เราสามารถ หลังจากเราทำกิล อ่า หลังจากเราเข้ากิลเสร็จเนี่ย เราสามารถ วาร์ปไปที่ดาบได้นะครับ ทุกๆเมืองเนี่ยจะมีดาบอยู่หนึ่งเล่มนะครับ จุด จุดปักดาบ <coughs> ตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะผึ้งแล้ว ก็เมื่อเพื่อนๆเลเวลสิบก็ให้ไปทำ quest เลยนะครับ โดยผมเนี่ยจะเล่นเป็น ดาบ ดาบธาตุน้ำนะครับ ดาบธาตุน้ำเนี่ยจะอยู่ตรง น้ำตกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะรับ quest ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปตรงน้ำตกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงตรงน้ำตกแล้วนะครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่หลังน้ำตกนะครับ ทางนี้ เอ้ย ตัน ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นธาตุอื่นก็สามารถติดตามเป็นคลิปหน้าๆแทนนะครับ โดย quest ของดาบธาตุ เอ่อ ธาตุน้ำเนี่ยก็เขาจะให้ rune เคลียร์เรามานะครับ ก็เขาจะให้เราเคลียร์ debuff ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ก็ rune ก็กดตัว R นะครับ โดยวิธีง่ายๆก็คือผมก็จะไปตีผึ้งแล้วให้ผึ้งตีเราหนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้ติดพิษนะครับ เมื่อติดพิษเราก็กดเคลียร์ buff ทำแบบนี้วนไปจนครบสามครั้งเราก็จะเสร็จ quest ครับ เมื่อเราเสร็จ quest เราก็จะปลดล็อกที่จับดาบ ธาตุน้ำแล้วก็ไป ดาบธาตุน้ำนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโดนแมนนะครับ เขาก็จะให้เราฆ่าโดนนะครับ ก็จะเป็นผึ้งนะครับ ผึ้งจะมีสองแบบนะครับ คือผึ้งที่ตีเราก่อนเนี่ยก็คือโดน มันจะใส่หมวกเหล็กนะครับ แล้วมันก็จะต้านทานค่า physical หรือกายภาพ ทำให้คนที่มีดาบที่เป็นกายภาพ damage เนี่ย ตีมันค่อนข้างที่จะเบานะครับ ถ้าเล่นเป็นดาบเวทหรือดาบธาตุเนี่ยก็จะตีมันแรงนิดนึงนะครับ โอเคผมก็มาถึงเกาะ ครึ่งแล้วผมก็จะ save เกิดตรงนี้ แล้วก็ฮิวเลือด ในเมืองนี้ก็จะมี quest นะครับ ก็ดูเลยนะครับว่าใครชื่อสีฟ้าบ้างนะครับ แต่ละเมืองเนี่ยสมมุติว่าผมไปเมือง เมืองหนองน้ำเนี่ยก็จะมี quest นะครับ ทุกๆเมืองจะมี quest ให้เราฆ่า monster ในเกาะนั้นนะครับ หรือเมืองนั้นนะ เหมือนเมืองนี้เนี่ยก็จะให้ฆ่าบัตบอยผึ้ง แล้วก็โดน ผมก็ได้ดาบธาตุน้ำมานะครับ โดย tier เนี่ย จะส่งผลต่อสเกลการอัพด้วยนะครับ tier ยิ่งสูงเนี่ยก็จะยิ่งโหดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือ part detail นะครับ ก็เป็นรายละเอียดของ ที่จับถ้าด้านขวาเนี่ย ก็คือรายละเอียดของทั้งดาบนะครับ โดย ดาบที่ ผมจะเล่นเนี่ยมันจะเป็น damage type ก็คือเป็น เวทบวกผสมกับธาตุน้ำนะครับ damage scale ก็คือตัวคูณนะครับ ค่าไหนเยอะ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็ เวลาเราใส่ของเนี่ยก็ใส่ของที่ค่าสเกลเยอะนะครับ จะทำให้มันแรงขึ้น ส่วน stat boost เนี่ยก็คือ เป็น stat boost ของดาบนะครับ ส่วน perk ก็คือดาบแต่ละดาบเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษนะครับ ไม่เหมือนกัน ผมก็จะอัพเป็น อะไรก่อนดีใบมีดแล้วกัน ก็แนะนำให้เพื่อนๆไปดูให้ดีนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยจะเล่นเป็นสายอะไรนะครับ ก็ผมอัพควบคู่แล้วกันจะได้แรงๆนิดนึง น้ำยา ส่วนนี้ก็เป็นกิลนะครับ ถ้าเราอยากเข้ากิลก็กดจอยได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเราอยากได้ค่าความดีก็มาบริจาคนะครับสองร้อยนะครับ โดยผมจะไม่เข้านะครับ เพราะว่าผมจะเข้าแวมไพร์ หรือน้ำยาไปสัก สามขวดแล้วกัน เดี๋ยวผมจะ พาไปเข้าแวมไพร์นะครับ กิลเราก็เข้าได้ตอนเลเวลสิบห้านะครับ โดยถ้ำแวมไพร์เนี่ยก็จะมี เอ่อหนึ่งเกาะหรือหนึ่ง map เนี่ยก็จะมีถ้ำแวมไพร์อยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำจุดแวมไพร์ทั้งหมดนะครับ ก็มาจุดที่ใกล้ที่สุดเลยนะครับ ก็คือถ้ำตรงนี้นะครับจำ quest ตรงนี้ได้ไหมครับ ที่เราเข้าไป ตรงบ้านตรงนี้ นี่ เดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปถ้ำแวมไพร์นะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะสอนอ่ะ นี่ก่อนเลยนะครับ สล็อตช่องเก็บของนะครับ เหมือนสล็อตแรกเนี่ยผมจะเอาไว้สำหรับ ต่อสู้นะ ส่วนสล็อตสองเนี่ยผมเอาไว้สำหรับวิ่งนะครับ ผมก็จะใส่เป็น เซตกระต่ายนะครับ เพราะว่าเซตกระต่ายบวกวิ่งถึง สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ใส่เป็นเซตนี้ ถ้ำนี้ค่อนข้างมืดนะครับ โอเค ก็กระโดดมานี่เลย ชุบ ตอนนี้ถ้าใครอยากได้ค่าความเร็วก็นี่เลยนะครับ เอา อี เอ็กซ์ พี มาแลก หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับ จะได้ลบสองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ลบห้าแล้วผมก็เข้าเลย จอยกิว ตอนนี้ผมก็เป็นแวมไพร์แล้วนะครับ นี่รูปลักษณ์ผมก็จะเปลี่ยนไปสำหรับ quest แวมไพร์ quest แรกนะครับ ก็มันก็จะมี tier นะครับ ปัจจุบัน tier ที่สูงที่สุดก็คือ tier สองนะครับ tier สามเนี่ยจะเอาไว้หลังจากที่เกมอัปเดตนะครับ ส่วน tier เนี่ยก็ยิ่ง tier สูงเนี่ยความสามารถของกิลก็จะเยอะขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแวมไพร์ยิ่งสูงก็คือแวมไพร์จะเก่งตอนกลางคืน damage จะแรงขึ้น แล้วก็ heal เลือดจะแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นแวมไพร์แล้วก็สังเกตว่าตรง status ผมเนี่ยจะโดน holy เนี่ย holy ก็คือพวกพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมเนี่ยจะโดนแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็จะได้ lifesteal หรือก็คือดูดเลือดนะครับ แล้วก็แวมไพร์ แวมไพร์เนี่ยจะได้ damage และค่าป้องกันเวลาตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าจะทำ damage ได้น้อยน้อยกว่าเดิมนะครับ ในตอนเช้า แล้วก็ไม่สามารถ heal เลือดในจุดที่ save จุดเกิดหรือว่าตรงที่บ้านนะครับ บ้านที่มันมีเตียง เราไม่สามารถ save ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอ่อรีเลือดที่นั่นได้นะครับ แต่ว่าแวมไพร์เนี่ยจะได้เลือดมาจากการฆ่า monster นะครับ เดี๋ยวผมจะโดนตีนะครับ นี่ ตีสิ ตีดิ นี่เลือดผมลดนะครับ แต่ผมจะฆ่ามอนตัวนี้นะ แล้วมันก็ตีจังเลย นี่นะครับ ผมก็จะได้เลือดเจ็ดหน่วยนะครับ จากการฆ่า monster นะครับ โอเค ตอนนี้ผมเวลสิบหก ระบบ trade ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ กด trade แล้วก็หาคนในเซิร์ฟนะครับ ฝั่งซ้ายก็คือของเรา ฝั่งขวาก็คือของเขานะครับ โดยมีค่าธรรมเนียมอยู่นะครับ นี่ก็คือสมมุติเราอยาก trade อะไรให้เขาเราก็เพิ่มไป เราอยากได้ของอะไรจากเขาเราก็กดเพิ่มไปนี่สมมุติผมอยากได้เจ้านี้เราก็เราก็อยากแลกอะไรกับเขาเราก็เลือกไป สมมุติผมอยากแลกเป็นเสื้อแล้วกันอ่ะ กด add ไปแล้วเราก็ส่ง trade ไปนะครับ ตอนนี้ trade ก็ส่งไปหาฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะปฏิเสธหรือเขาจะเอานะครับ ก็ระบบ trade ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปจับมือเล่นเกม voxblade ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็ เดี๋ยว เอ่อ ยังไงดี <laughs> สำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคลิปที่เป็นสรุปสั้นๆ แยกๆ เดี๋ยวผมก็ ค่อยทำลงไว้นะครับ สัก ทำคลิปแยกสัก สามถึงห้า คลิป แล้วก็ลงคลิปเป็นคลิปยาวๆ สักหนึ่งคลิปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบยาวๆ ก็สามารถดูได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบอยากดูสรุปสั้นๆ ก็รอติดตามเป็นคลิปแยกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแยกๆไว้นะครับ ก็สำหรับคนที่มาดูก็ ขอบคุณด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนกินข้าวให้อร่อยครับ ไปแล้วครับ